สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อ้อจะมาสาธิตวิธีการขับรถนะคะ โดยใช้การล็อกความเร็วหรือ Cruise Control ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะค่ะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยทดลองใช้นะคะ ลองดูคลิปนี้แล้วนำไปใช้ดูนะคะ ก็ขับไม่ยากนะคะ ใช้งานก็ไม่ยากวิ่งตามปกติของเราก่อนเลยนะคะ อันดับแรกก็ตอนนี้อ้อก็วิ่งความเร็วอยู่ที่ ประมาณ 100 ไม่ถึง 100 ดีนะคะ ก็ขับช้าๆ อยู่บนถนนแบบนี้ค่ะ การล็อกความเร็วนะคะ เราสามารถตั้งค่าล็อกความเร็วได้เริ่มต้นตั้งแต่ที่ 40 กิโลเมตรเป็นต้นไปนะคะ ถึงจะล็อกความเร็วได้ อันดับแรกเลยในการที่เราจะตั้งล็อกความเร็ว ขั้นแรกคือกดตัวนี้ค่ะ กดเพื่อ standby การทำงานของเขานะคะ พอกดปุ๊บ หน้าจอก็จะขึ้นสีเขียวๆ Cruise แบบนี้ เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ความเร็วตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 80-90 นะคะ อ้อก็กดเซตตัวนี้กดดันลงมา พอกดดันลงมาปุ๊บ ตัวนี้เห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะ มันจะขึ้นคำว่าเซต ทีนี้อ้อก็ปล่อยเท้าออกจาก คันเร่งได้เลยค่ะ จับแต่พวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ จับแต่พวงมาลัยเท้านี่อ้อยกขึ้นได้เห็นไหมคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นการตั้งค่าล็อกความเร็ว ค่ะ หลังจากนั้นจับพวงมาลัยไปอย่างเดียว นี่ทีนี้ถ้าเกิดเราวิ่งช้าไปนิดนึง ถ้ามองเห็นว่ามันช้าไปนิดนึง เราดันตัวนี้ขึ้นค่ะ เพิ่มความเร็วค่ะ สปีดก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเข็มไมล์ไหม ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ลองสังเกตเข็มไมล์มันก็จะเพิ่มขึ้นตามที่อ้อค่อยๆกดไปทีละตัวนะคะ กดไปทีละอันก็จะค่อยๆเพิ่ม ความเร็วขึ้น ในทางกลับกันค่ะ อ้อลดลง เห็นว่ามันเร็วแล้วอ้อก็ลดลงนะคะ สปีดเข็มไมล์มันก็ จะลดลงไปด้วย ปุ๊บ ถ้าเกิดว่า ใกล้รถคันข้างหน้า เราแตะเบรกปุ๊บ ทุกอย่างยกเลิกการทำงานนะคะ คำว่าเซตหายไปแล้วนะคะ เซตหายไปแล้วเพราะว่าอ้อกด เหยียบเบรกค่ะ อ้อเหยียบเบรกนั่นเอง ก็คือเท่านี้ค่ะ ขับง่ายๆ ขับไว้เวลาขับรถไปต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไกลนะคะ อ้อแนะนำเดินทางไกลดีกว่า ก็จะปลอดภัยกว่านะคะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ แล้วก็ลูกค้าเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็ ขอบพระคุณนะคะที่ชมคลิปอ้อจนจบไว้ลูกค้าฝากกดติดตามเดี๋ยวคลิปต่อๆไปอ้อลองมาสาธิตวิธีอื่นๆ หรือว่าการใช้งานอย่างอื่นต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ